ไหนล่ะแม่วัว
แม่ครัวดูดะรวยดะ
เออแม่ครัว
แกงกุ้งบนไข่เป็ด
เออ
เลยนะ
กูแลคลิปแหละคืนนาร้อยนะแกงที่แกงกะทิ กุ้งใส่ไข่เป็ด
อืมแล้วแกงเพื่อแกงเนื้อวัวกัน
หัวกับอะไร
หยวก
หยวกเออนาร้อยนาร้อยนาร้อยวันนี้
เปียเปีย
เหนื่อยข้าวเลยพอแรงพอแรงพอพอว่าแลกกับข้าวก็เหนื่อยข้าวเลยไปเลย
อัน
ได้เลย
เองจัง
ลืมไข่ปลาดุกลืมไข่เป็ดแล้วล่ะ อืม เดี๋ยวประจำเลยนี่
โอ้
ใส่มังลาวอะลืมได้ล่ะ
เบอร์ลืมไอ้นั่นไข่เป็ดเบอร์ลืมไอ้ที่นั่นนะวะ
อ่า
นี่บอกว่าไม่เห็นไข่เป็ด
หน้าวาลืมเทนัดและลาว
ไอ้นี่เนื้อวัว
กันนัดเอาเบี้ยมาแล้วไปเสือไม่ให้มา
แต่ไม่อยู่ที่นั่นไอ้วัวอยู่ที่นั่นไปอยู่
ก็อยู่ที่นั่นอะไรก็มึงลืมเหรอแต่มึงเห็นละไมนี่ก็เดียว
เว้นแวบแต่เราอยู่ใน
อยู่นัดกูมันเห็นเห็นแบบในตาอยู่นัด
อยู่นั่น
เออ
โอ
ถึงไม่รู้ใคร้หยิบไปแล้วมั่งเงือเงืออะไรมาเอาเบี้ยมา
โอ้มึงโทรไปเลยที่ว่าใครใครไม่
โทรหานัดมึงอะเลย
ใครไม่รับตีมาไงบ้านนี้
ป่านนี้ก็เล่ากันเม็ดเลวเย็นสั้นกันเม็ดเลวป่านนี้ไปเอาเบี้ยมา
ใช่ละถูกไหมล่ะเลย
เออเจ็ดสิบบาท
สิบน้อยเจ็ดสิบอยู่โว้
อืมก็เอาเบี้ยมา
เออลืมไว้
รอยพอดีเดี๋ยวเชิญนำทีไอ้นั่นกัน
เจ็ดสิบบาทลาวกู อัลลอ
ก็เบิกความเช้าลาวของมึงตังไม่รู้แห้งทาง เอามา
เว้นนี่ถ้ากูตื้อมาแล้ว
มึงกูไม่เห็น
มึงเห็นมา
ไม่เห็นกูนึกได้ว่ายุนตินัดนะวะนะวะ
เออน่ะลืมบ้าไปเลย
ก็กูบอกมึงแล้วมึงเป็นคนขี้ลืมก็เดี๋ยวกูไปซื้อไม่อายนะ
ตัวกูออกไปห้าเลยข้างนอกดิ
ถ้ากูสักเดียว ไม่มีแล้วกูห้าแล้วมึงเอาไปใส่ลาวนั่งเนี่ยนั่งเนี่ยแต่เดี๋ยวกูไปซื้อไม่มาเดี๋ยวมึงตายอยู่เนี่ยนะ
เออเอา
ไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวกูมา
อืม
แป๊บเดียวนึงอ่ะ ทุกคน
อืม
ได้ลากู รวยนะ คาโบคาโบ อยากให้บอกกันนะ เอา ไข่เป็ดซื้อมาให้แล้วเอา
เออเอามา
เอา ขอบไม้สิบหน่วย
คุณคุณเหมือน
คุณคุณได้มึงเหล่าไข่เป็ดมันก็เหมือนเป้แหละจอเด้อ
มันก้องกูที่ไหนเลย
มันออกมาจากว่านเป็ดเมื่อยกันอะไรมึงเงี้ยบอกมาจากว่านไก่เยอะ